อันนี้หวานน้อย
ฟ้ากินไหมลูก กินไหมไม่กินไม่ซื้อไม้เดียวนะ
เอาหมวกกันน็อกแมสไม่มีแล้วว่าให้ไปแล้วว่า อ้าว อืมไม่ได้เอามา ลองดูในกระเป๋าตัวเองดูมีบ้างไหมอะ
หาไม่เจอแล้วนะไม่เจอ
ยังนะสิ
รอนะสิ
ไปส่งฟ้า ที่ไหน
โอ้ พี่บอกฝั่งวาง
วางได้เลยค่ะ
ไม่ต้อง
เออเพิ่มได้เลย
ไม่ต้องใส่ถุง
โอเคขอบคุณค่ะ เลือกก่อนค่ะ ขนมชิ้นละ5 บาทเลยค่ะพี่เมนูลาวาเลือกได้นะคะชากาแฟมี
หลอก หลอกหลอกไม่ได้แล้ว
เอา <laughs> ไว้ลองเด็กๆพอนะ กาแฟเป็นเนสนมสดนะคะ
มีชาเนสไหม
เป็นเนส
ชานะไม่ใช่กาแฟนะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> มีเป็นกาแฟเลยแล้วก็เป็นพวกชาไทยพี่ตะปกติ